ถ้าไม่อยากมีเงินเข้าบัญชีหลักล้านต่อเดือนเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ วันนี้นะคะใครๆก็กระโดดเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ แต่ก็มีคนแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากว่าวันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้เข้าบัญชีทุกเดือนเดือนละหลักล้านนะคะ พี่หญิงแนะนำให้ทำ3วิธีนี้ค่ะ 1. คุณต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เมื่อมีคนรู้จักคุณ ก็จะมีคนมาซื้อของกับคุณเยอะมากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่มีคนรู้จักคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆ อ๋อ คนนี้คือโค้ชหญิง อ๋อ คนนี้คือคุณพิมรี่พาย อ๋อ คนนี้คือคุณตัวขายถูก นี่คือคนรู้จัก เมื่อคนรู้จักนะคะ เขาจะซื้อของกับคุณได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น การมีตัวตนเป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างหนึ่งค่ะ แล้วโซเชียลมีเดียเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีตัวตนง่ายขึ้นเยอะมากๆนะคะ และเครื่องมือที่มหัศจรรย์ที่สุด เท่าที่เคยมีมาก็คือโซเชียลมีเดีย ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ ที่จะต้องไปออกรายการทีวี กว่าจะดังได้เนี่ยเสียเงินไปเป็นล้านนะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าหากว่าคุณอยากขายดี อยากมีรายได้7หลัก รีบลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้เร็วที่สุดค่ะ ข้อที่2คุณต้องไลฟ์สดให้เก่ง เพราะการไลฟ์สดคือการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า คือการที่เราได้ออกมาคุย ได้ออกมาสร้างความน่าเชื่อถือ ออกมาให้คนรู้จักเราในจำนวนมากเพิ่มขึ้น ออกมาสร้างมิตรภาพที่ดี ออกมาเป็นเพื่อนกับคนที่เข้ามาติดตามเรา ลูกค้านะคะ เมื่อเห็นเราครั้งแรกๆ อาจจะยังไม่ซื้อของกับเราก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆบ่อยๆ เขาจะรู้สึกชอบคุณ แล้วคนที่ชอบคุณนี่แหละค่ะ จะกลายเป็นลูกค้าของคุณในอนาคต ข้อที่ 3 คุณต้องทำคลิปไวรัลค่ะ คุณต้องสร้างความน่าเชื่อถือ คุณกล้าโอนเงินหลักร้อยให้กับคนไม่รู้จักไหม พี่หญิงเชื่อว่าเราจะไม่กล้า แต่คุณจะกล้าโอนเงินหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านให้คนที่คุณรู้จักแล้วเชื่อถือ ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วนะคะ คุณอยากจะปลดล็อกตัวเอง ออกมาทำไวรัลคลิป ออกมาทำไลฟ์สด ปลดล็อกตัวเองในการสร้างตัวตน